ไอ้นี่ไงของวีอ่ะ
ในแคทในแคท
ใช่ไหม
ฮะ
วีวิโอเลตอ่ะ
หมายถึงใครนะคะ
วีอ่ะวีอ่ะ
อ๋อวี
ใช่
วี
เขาบอกเขาเจ็บคอมากใช่ไหม
เธอมองมอง
อ๋อวีเจ็บคอ
ความเส้นเสียงเส้นเสียงเขามีปัญหา
เล่นเสียงแล้วมันมีกะเออ
อ๋อใช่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 
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาท้อที่แบบจะไม่อยากจะร้องเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นางเคย
โอ้ไม่เคย
ว่าเดี๋ยวจะถามโบเรื่องนี้ด้วยไงเอาบอกเธอ
อ๋อ
แล้วที่เธอประกาศงานแคทคืออะไรว่าเธอจะคอนว่าจะในคอนเสิร์ตเลยนะ
ไว้ก่อน
วีเป็นประกาศในแคทว่าจะไม่ร้องเพลงวี
ไม่ใช่หนู
อ่ะ
ไม่ใช่วีหมายถึงว่า
วีวี
อ่ะขอบงงหมดแล้วอ่ะ
จะถาม
เขาจะถามเธอไง
อ๋อ
ในฐานะ
อ๋อจะ
เขารู้
เพื่อน
ทำหนูอ๋ออ๋ออ๋อ
ถามโบในฐานะเพื่อนประมาณนี้
ได้ค่ะ
เออ
อ่ะพร้อมแล้วบอก
อ่ะพี่หนุ่มไป
เอาโบค่ะถามเรื่องความสวยก่อนค่ะความสวยของโบในวันนี้หลายคนบอกว่าอยู่ตัวแล้ว
สวยประจักษ์
อันนี้หมายถึง
หมายถึง
ความสวย
ความสวยของหนูนี่แหละ
ความสวยมันประจักษ์ไงมันแบบว่าทุกคนแบบ
ความสวยในแบบ
ช่วงนี้สวย
เห็นความเท่ากัน
ของเรา
ขึ้นเยอะเลยสวยเป๊ะ
เออ
เพราะว่าแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง MAC Cosmetics
เอ
อ๋อ
ค่ะ
ๆเลิศ
อ
I only wear MAC ค่ะ
เอา ร้ายนะเรา
เราผูกพันกับแม็กมานานแค่ไหนสำหรับเรา
โห พูดแล้ว แบบแอบเอาลิปสติกแม่มาทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆ เชื่อว่ากระเทยไทยหลายๆ คนเคยทำ ซึ่งหนูเป็นหนึ่งในนั้นที่
เป็นกระเทย
ชอบ แบบว่าอยากเติบโตตั้งแต่เด็กแล้วก็เราก็เอาลิปสติกมาแอบทาตอนโตขึ้นเนี่ยเราก็เก็บเงินได้เราก็ซื้อลิปสติกแท่งแรกเป็นของแม็กค่ะสี taupe จำได้
อ่ะ เออ
โดนตีไหมโดนตีไหม
เออ
ไม่โดนเพราะว่าเขาไม่รู้เราลบก่อน
ลบ
ใช่ค่ะ
เออ
แต่หลายคนชมว่าตอนนี้คือความสวยของเราอยู่ตัวแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วไม่ต้องอะไร
หมายถึงทำหน้าเหรอ
เออทำหน้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่น่าจะทำแล้วค่ะ จริงๆมันจริง ๆ ไม่ได้ทำอะไรตั้ง นานมากแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าก็หมายถึงว่าก็มีแบบว่าทำผิวแบบดูแลผิวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
อ่ะจริงคนชมเยอะไหมว่าสวยขึ้น
เออใช่ หรือว่าที่เราทำมามันเริ่มอยู่ตัวมันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว
เซ็ตตัวเหรอ
เออ
บอกว่าเหมือนเดิมนะ ดูสวยขึ้นเหรอ
เออจริงจริง
อาจจะเป็นเพราะแต่งหน้า วันนี้ใช้ช่างปกติแต่งเอง <laughs> จริง
มันก็เลยแบบความฮอตไงต้องออกงานทุกวันเลย
ใช่บอกว่านอกจากเรื่องทำหน้าเนี่ยที่เราก็ทำอยู่แล้วแหละ นอกจากทำหน้าบางที อาจจะเป็นเรื่องของการ contour อะไรเงี้ยที่แบบพอแสงมันต่างมันแตกต่างมากจริงๆนะ
อ่าถูก
แบบว่าถ้าโบ contour ตัวเองอะโบจะทำอะไรให้มันเกินจริงมากๆไปเยอะเลย แบบจมูกก็คือจะเอาให้มันเหลาแหลมที่สุดใช่
ให้พุ่งไปเลย
จนกว่าจะถึงสะพานพระรามเก้าแหลมที่สุด เพราะฉะนั้นเวลามาออกงานเครื่องสำอางช่างก็จะบอกว่า อย่าแต่งอย่า light เองเลยจมูกขอ light ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยขอมีความธรรมชาติเกิดขึ้นบ้างบนใบหน้าขนตาอย่าเป็นแพ
อ่า
มากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่วันนี้เลยอดติดขนตาล่างเลย
อ่ะอ่ะครับอัปเดตถึงอาการป่วยของเพื่อนเราค่ะ
ค่ะ
วี
อ๋อจริงๆเหมือนได้คุยกันค่ะว่าตอนนั้นคือเขาก็มาปรึกษาแหละเรื่องแบบว่าตอนที่เราป่วยอะเราเป็นยังไงบ้างแล้วเราแบบทำวิธีการไหนถึงจะหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็แนะนำคุณหมอไปให้ไปจริงๆแก๊งเพื่อนๆเดียวกันหมดเนี่ยเจฟวีนนท์อิงอะไรอย่างเงี้ยเวลานักร้องป่วยเราจะใช้คุณหมอแบบเราจะแนะนำคุณหมอร่วมกันอยู่แล้วเพื่อที่จะแบบสังเกตรักษาอาการแล้วใช้ยาอะไรก็คือจะแนะนำกันเป็นประจำใช่ของวีนี่
ค่ะ เออ
เขาก็มีช่วงที่รู้สึกว่าเขาท้อมากจริงๆ เขาดูแบบว่าเขาดูหมด กำลังใจที่จะทำอะแต่ว่าโบเชื่อว่าเขาจะหายในเร็ววันเพราะว่าวีค่อนข้างเป็นคนที่ เคร่งครัดในการใช้ชีวิต
เป็น
มาก
เห็นบอกว่าคนหน่อยหนักมาก
ๆน้อยมาก
แล้วเราได้ปลอบอะไรไหมเพื่อน
เพราะเขาตัดพ้อถึงขั้นแบบจะเลิกร้องเพลงเลยเหรอ
อุ้ยละ ช่วงจริงๆยังไม่ได้ถามถึงว่าช่วงหลังอาการอัปเดตช่วงเนี้ยเป็นยังไงค่ะแต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยเขาก็มีความท้อแหละรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
เขาก็น่ะแหมคนที่เรารักเขาเรียกว่าอะไรคนที่เรารักเส้นเสียงมากกล่องเสียงเป็นเครื่องดนตรีของเราอะ
อ่ะถูกเป็น
แล้วก็วันหนึ่งเครื่องดนตรีของเรามันเหมือนมีปัญหาขึ้นมาแล้วก็ มันเป็นอวัยวะที่ยากมากๆแบบทำอะไรก็เป็นผลไปหมดไม่ว่าคุณจะนอนนอนดึกหรือว่าคุณจะไม่ค่อยแบบ
อ่า
สมมติคุณไม่ทานข้าวอย่างเงี้ยถามว่ามีปัญหายังไงก็คือถ้าคุณกดขึ้นกดก็ตีขึ้นมาตรงคออยู่ดีเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันลงคอได้ง่ายดายมากเป็นแบบอะไรที่เซนซิทีฟมากเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือส่งกำลังใจให้เขามีทั้งกำลังใจแล้วก็รวมถึงเรื่องแบบ เรื่องการแบบร้องอ่ะจริงๆโบรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์มากๆอยู่แล้วโบเชื่อว่าเขาจะกลับมายังไงเขาก็กลับมาแล้วโบรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขามามากๆเขาแบบ
เออ
เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรเพลงเขาแบบสุดยอดมากๆอ่ะแล้วก็นั่นแหละโบอยากโบรู้สึกว่ามันคงเป็นช่วงหนึ่งแหละที่คนเราอาจจะป่วยหลังจากนั้นก็ขอให้เขาหาย
จริงๆบอกเพื่อนยังไงบ้างว่าเออสู้นะเธออะไรอย่างงี้
ให้กำลังใจ
โอ้ ตอนหนูเป็นหนูก็อยากเลิกร้องเหมือนกัน <laughs> หนูเข้าใจนะหนูเข้าใจมากเลยอ่ะคือมันเหมือนมันทำอะไรไม่ได้เลยสิ่งที่เราทำมันอยู่ทุกวันอยู่ดีๆแบบมันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยคือโบเชื่อว่า คือโบไม่รู้จะบอกเขายังไงแต่เอาเป็นว่าโบเชื่อว่าเขาจะ ดีขึ้นแล้วก็กลับมาใช้งานมันได้เหมือนเดิมเพราะว่าโบรู้สึกว่าช่วงที่โบเป็นโบก็หนักมากๆเหมือนกันแล้วถ้าเราหายได้ แค่เรามีวินัยแค่เรามีวินัยอ่ะเออเขาก็หายได้
เขาก็ต้องหายได้
มันต้องดูแลตัวเองยังไงอะโบ
เป็นอยู่กี่เดือนเป็นอยู่
เออ
โบเป็นหลายปีค่ะใช่โบเป็นมาตั้งแต่โบเรียนดนตรีด้วยไงแล้วโบเป็นตั้งแต่ช่วงที่เรียนตั้งแต่ช่วงม.4 ม.5 ม.6 เป็นมายาวแล้วก็ทำให้มันมีบางส่วนที่มันยังเป็นอยู่ปัจจุบันแต่ว่าโบก็มีการพลิกแพลงวิธีการใช้เสียงโบบ้างงานไหนโบไม่ไหวโบก็อาจจะไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่
ก็ต้องเปลี่ยนเทคนิค
เพลงคือมันแต่งมาสูงไปแล้วไงทำอะไรไม่ได้เออ
ตอนป่วยเราดูแลตัวเองยังไงโบวิธีการอย่างดีหรือว่าอะไร
จริงๆที่โบคิดว่าอันนี้โบไม่แน่ใจว่าโบจะพูดแล้วแบบแล้วมันจะเป็นผลดราม่าหรืออะไรในวงการแพทย์ไหมแต่อันนี้คือสิ่งที่โบเข้าใจนะคะคือสิ่งที่โบเข้าใจคือหนึ่งคือโบจะไม่ค่อยทานนมก่อนร้องเพราะว่านมเนี่ยมันจะไปจับตัวเป็นก้อนกับเสลดใช่ทำให้มีเสลดอันหนึ่งกับสองคือปกติโบชอบดื่มน้ำเย็นอันนี้คือเลี่ยงไม่ได้เลยแต่ว่าจริงๆแล้วนักร้องอ่ะควรดื่มน้ำอุณหภูมิห้อง
ถูกต้องหรือเปล่า
ใช่แล้วก็ หลีกเลี่ยงแบบการทำอะไรที่ทำให้เส้นเสียงแบบมันมีความแบบเส้นเลือดแตกเช่นแบบว่า ดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่จะหลีกเลี่ยงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่มันส่งผลต่อกันก็คือเรื่องภูมิแพ้เรื่องของการแพ้อากาศแพ้ควันก็จะพยายามหลีกเลี่ยง smoke หลีกเลี่ยงควันบุหรี่หรือควันบุหรี่ไฟฟ้ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
อืม
พยายามเอาจริงช่วงที่ใส่แมสนั่นแหละเป็นช่วงที่น่าจะ healthy มากเพราะว่าเราไม่ได้รับเชื้อโรคอะไรเท่าไหร่แล้วเราก็ไม่ได้ป่วยคือแต่ว่าโบอาจจะป่วยง่ายกว่าชาวบ้านเพราะว่าโบเป็นภูมิแพ้ไงแล้วพอภูมิแพ้เข้าจมูกปุ๊บจมูกกับคอมันลิงก์กันสุดท้ายคอก็เจ็บอยู่ดี
เออ ไปเลย เอออ่ะจริงแล้ว
อย่างของโบที่บอกว่าโบยังเป็นอยู่นี่มันยังไง จากการเป็นอะไรมา
จริงๆโบเคยเป็นเหมือนเป็นตุ่มในเส้นเสียงค่ะเป็นตุ่มแบบเป็นตุ่ม ฝีๆหนองๆอธิบายไม่ถูกว่าเขาภาษาการแพทย์เขาคืออะไรอะแต่ว่าเป็นตุ่มที่เป็นอันเดียวแล้วก็สีกันจนเส้นเสียงเป็นสองข้างทำให้เวลาเส้นเสียงปิดไม่สนิทเวลาเราออกเสียงสูงแบบสมมติเสียง
อืม
มันก็จะ เนื้อเสียงไม่เต็มมีแต่ลมมาส่งมาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆนักร้องเราเวลาเราร้องเราก็อยากใช้เสียงที่แบบมันหลายรูปแบบไงพอมันปิดไม่สนิทมันก็รู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้ทำไมเสียงสูงแล้วมันไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแหบไปเลย เออจริงเรากลัวเพื่อนเราจะนอยถึงขั้นไม่อยากร้องเพลงเราไหม
ใช่ กลัวค่ะกลัวแต่โบเชื่อว่าวีเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ เขาจะไม่ทิ้งสิ่งที่รักเขาแล้วเขาก็รักมันมากๆขนาดเนี้ยเขาคงไม่ทิ้งมันหรอกค่ะ
อยากบอกอะไรเพื่อนเรา
ก็ กูเชื่อมึงทำได้วี หายแน่นอน ดูแลตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดเชื่อว่าคนทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้วีเช่นกัน
อาโบเทรนิดในวงการบันเทิงตอนนี้ศิลปินดาราเรื่องการยืมเงินกันอะไรเงี้ย
โดนยืมเงิน
เราเดินจะบ้างไหม
มีไหมมีไหม
ไม่มีแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่มีเป็นประเภทแบบไม่ได้เป็นคนในวงการใดๆคือไม่คือต้องเรียกว่าโบเป็นคนแบบค่อนข้างใจดีเรื่องเงินหรือว่าเรื่องการแบ่งปันมากๆอยู่แล้ว
โอ้
อ่า
ใช่ แบบว่าเคยอาจจะมีแบบเรื่องผู้จัดการแบบหลอกอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเคยผ่านมาก่อนแต่ว่าแบบเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มีการโกงเงินอะไรอย่างงี้ใช่
อันนี้ถ้าเกิดมีคนยืมเงินวิธีจัดการยังไงสำหรับตัวเรา
ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยไหมเพราะตั้งแต่เราให้เขายืมไปมันก็เท่ากับว่าเราคิดไว้ครึ่งหนึ่งว่าเราอาจจะเสียมันไปโดยไม่ได้มันกลับมา
แต่เราให้ยืมบ่อยยืมง่ายไหม
คือโบจะเป็นประเภทนี้ดีกว่าสมมติว่าคุณขอยืม10,000โบอาจจะบอกว่า
เอาไปนะ
เราไม่มีให้ยืมแต่เราให้ไปเลยได้ไหมแต่เราจะให้แค่4,000สมมติ
อ๋ออย่างนั้นเลย
ใช่ เราอาจจะช่วยตามกำลังของเราได้ประมาณนี้แต่ว่าเราต้องกะไว้แล้วว่าจำนวน4,000หรือจำนวนอาจจะแบบ 40%น่ะเราให้ได้แค่นี้แล้วไม่ต้องคืนก็ได้เพราะว่าเราถือว่าเราไม่อยากเสียเพื่อนจากการที่ต้องแบบว่า
ไม่ยังกลัว
มาทวงกัน
มายืมแล้วมาคืนเพราะว่าเป็นคนแบบไม่ทวงเงินอยู่แล้วอะถ้ายืมก็ไม่ทวงอะ
เออ
ใช่ค่ะ มีมาเรื่องนี้ได้ไงอะ
อ่า
เอออ่ะ
งง
ไม่เธอ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
อ๋อคอนเสิร์ต
ยังไงคอนเสิร์ตยังไง
อ่ะคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตค่ะ
ขายอีกขายอีก
คอนเสิร์ต
ประกาศคอนเสิร์ตใหญ่อย่างเป็นทางการค่ะ 7 มีนาคม 2569 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
เออ
กดบัตรพร้อมกันวันที่ 22 มกราคม เวลา 9 โมง 9 นาทีค่ะ
มันจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆไหมครับปีนี้ปีหน้า
กี่รอบกี่รอบ
<laughs> กี่รอบกี่รอบเหรอ
เออใช่โบ
18 18รอบ
จะตั้งเป้าไว้กี่รอบ
เป็นลมตั้งแต่ครึ่งรอบแรกแล้วค่ะ
เออ
คือจริงๆ คอนเสิร์ตเนี่ย ณปัจจุบัน
เออ
มีหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
เออ
แต่
เออ
แต่ไงคะ
บัตรมันหมดภายใน3 นาที
หากคุณซื้อภายในเวลานี้
เราจะ
ไม่ใช่ จริง ๆ อันเนี้ยในใจอ่ะโบมักจะคือโบชอบคิดอะไรของโบแปลกๆนั่นแหละโบชอบคิดว่าสิ่งดีๆแบบหลาย ๆ อย่าง ถ้าโบทำโบจะตั้งใจทำแค่หนึ่งรอบพออะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติในแง่ของธุรกิจ ถ้าสมมติว่าคนซื้อบัตรเราเยอะหรือว่า คนดูแบบอยากจะเพิ่มรอบอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเป็นไปตามคนดูด้วย เพราะว่าโบรู้สึกว่าทุกครั้งที่โบทำเพลงโบก็มีต้นทุนจากผู้ชมผู้ฟังอยู่แล้วเนาะกว่าที่เราจะมีทุนมาทำคอนเสิร์ตเนี่ย
ค่ะอ่า
ก็ต้องได้รับยอดจากสตรีมมิ่งจากอะไรต่างๆ เพราะเป็นอาชีพของเราเนี่ยคือผู้ฟังเป็นสิ่งสำคัญมาก และคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เอาจริงนะ ทำเพื่อขอบคุณผู้ฟังเลย เพราะว่าศิลปินไม่ได้อะไรเลย
ชุดเป็นไงตัดรอแล้วตอนนี้
เออ
ชุด
เริ่มตัดยัง
เริ่มแล้วค่ะ
อ่า
บอกเลยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้คือไม่ต่างอะไรจากการทำเพลง produce เองทำดนตรีเองเพราะว่ารอบนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ทำเองทุกอย่างค่ะ
ล็อกคิวแขกรับเชิญได้ยัง
เออ
ล็อกแล้วสิ ล็อกแล้ว
แน่ใจนะว่าเขาโอเคเขาว่างสำหรับเรา
ใครใครใคร
อ่ะมีใครบ้างอาทิ
ได้ข่าวว่าล็อกแล้วคิวชนเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยไม่มีใครเตรียมเลยอ่ะ
เออ
มีคิวชนบ้างอะไรบ้าง
เออเออ
แต่ต้องดูว่าจะมาไม่มา
อ๋อ
แล้วจัดการยังไงอ่ะต้องอ้อนวอนยังไงคิวชนกันอย่างนี้
จุดธูป3ดอกแล้วไปไหว้ตรงสนามศุภ
เออ
วอนทีแมนดาวเห็นใจ
อ๋อ
อุ๊ย
เอ้ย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 
ไม่ใช่ ไม่มี
เออ
ก็เอาเป็นว่าแขกรับเชิญนะคะ มีทั้งที่คาดถึงและคาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงเออ
แล้วก็มีหลากหลายมากๆค่ะ อันนี้เลือกจากตัวเองแบบว่าความชอบล้วนๆ1,000,000%แต่ว่าประเด็นเลยคือถ้าสมมติว่าเกิดผู้ฟังซื้อบัตรหมดขึ้นมา
อ่า
แล้วมีรอบสอง แขกรับเชิญไม่มีคิวว่างแล้ว <laughs> อันนี้พูดกันตามตรง
คือต้องเปลี่ยนใหม่
ต้องเปลี่ยนคิวเปลี่ยนคิวดูเลย
อาจจะต้องเปลี่ยนอันนี้แจ้งไว้ก่อนเลย ไม่แน่ใจว่าจะมีรอบสองไหมแต่ถ้ามีไม่ใช่คนเดิมแน่นอน
เดิมเนาะ
เพราะว่าเราไปเอาวันว่างเขามาแล้ว
อ่า
ใครเอ่ยลองไปเดากันดู แต่ว่าอาจจะมีคนที่คุณคิด แล้วก็อาจจะมีคนที่คุณคาดไม่ถึงค่ะ
เออโอเคขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณครับ
อุ๊ย บอกไปเยอะมากมึง
แรง
เรียบร้อย
พี่มาถ้าถามแล้วไม่มีใครคือหนูบอกหมดแน่เลยอะ
บอกนี่บอกไปเยอะมากบอกแค่นี้บอกไปเยอะมาก
โบถ่ายหลังนิดนึงลูก
เดี๋ยวครับถ่ายรูปกันหนึ่ง
คือเราชอบเราห้ามโป๊ค่ะ
โอ้สวยมาก
ไปไปปีหน้าปีหน้า
สวยมาก
มีนานะ
ทำ ข่าวใหม่ได้เลย
ตุ๊บเข้าไปนี่เรียบร้อย
อ่ะโบฝั่งนี้รูปหันมาได้เลย
โอเคผม
อ่ะ